คนนี้มันเก่าแล้วคือเขาตกหลายรอบแล้วครับ
ใช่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 
อะไรครับ
ผมก็อยากได้สาวน้อยคนใหม่ได้ไหมครับ
ใช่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  ชอบชอบชอบ
ฮะ
ชอบชอบ
คุณคุณอยากได้สาวน้อยคนไหนครับมีมี
ใคร
นี่ดีดี
สองคนมีสองคน
อยากได้อยากได้คนผมแดงๆเนี่ย
สุหลี
ไปม้วน
ครับน่ารักมาก
ลงมา
หลายเจ้าไปม้วนหลายนะไปออกมา
สุหลี สุหลีสุหลี
ไป ออกมาเออ
สุหลีลงมาสุหลี
เฮ้ยเอาละกู
อ่ะเพื่อลูกสาวอ่ะแล้วก็สงสัย Fc ก็คงกำลังจะสมน้ำหน้าอยู่อ่ะจัดให้
นี่นะครับ Fc ครับ พวกเราเอาคืนให้แล้วครับผม
โอ้โหนะครับ
มี เอฟ ซี หลายคน
เรียกว่าเสี่ยแปงนะครับคือมันไม่ธรรมดา
มี Fc หลายคนอ่า
นะครับ
อ่า
พูดได้แล้วนะฮะก็
ยังไงอ่า
สาวน้อยตกน้ำนะครับ
อ่า
เออ เหรอ
อ่าไอ้แกยังก่อน
วิธีการโยนคุณต้องแน่วแน่และมุ่งมั่นเหมือนกับเราจะสร้างความฝันของเราสักอย่างเนี่ย
ครับอ่า เออ ครับ
คือเราต้องแน่แน่ว แน่วแน่นะฮะ
อ่า
อ่า
อย่าวอกแวกเป็นอันขาด
อ่า
มือออกมือออกมือออก
อ่า
อย่าจับ อย่าวอกแวกเป็นอันขาด
อ่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
ไม่ได้
ไม่ได้มันจะหงายหลังจะหงายหลัง
ไอ้ติด เจ้าไงหลังก็ได้นะ
อย่าอย่าวอกแวก
ซูมซูมซูม ซูมซูมมา
อย่าวอกแวกอย่าวอกแวก
ซูม ซูมซูเคยเห็นอันนั้นซูเคยเห็นแมวตกน้ำบ่ ว่าอันนั้นน้ำเข้าปากมันเฮ้ย
ว้า ว้าว้า
นี่ใช่ไหม
ว้าว้า
พี่แบงค์ถอยไปชิวรถ
เอา
ให้เราให้เราขึ้นให้เราขึ้นขึ้น
เอาโยนมาโยนมาโยน มาโยนมามามาเอาทดเอาไป
โอ้สู
อ๋อขึ้นเออไม่ทำไม่ทำแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดบาปเมียเราขังน้อยยืนอยู่ข้าง
เออ ดีเลย บอกว่าความฝันนี่คือไม่นี่นี่คือความฝันของเราไม่ทำไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว นี่คือความฝันส่วนลูกบอลน่ะคือเป้าหมายของเราที่เราจะพุ่ง
เออ อ่า
อ่าอ่าอ่า
อย่าวอกแวก
อ่า
อ่าอ่า
ครับ
สมาธิอยู่ที่นี่นะ เข้าใจไหมสมาธิอยู่ตรงนี้
อ่า
อย่าวอกแวก
เออ
ไม่ทำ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 วอกแวก
เอาดู
เอาไปกวนแล้วไปกวนแล้ว
เดี๋ยวไปไปไปขยับไปอีกก็ได้อ่ะขยับไปเออ
ไปไกลไหล
เฮ้ย เฮ้ย เอาสวัสดีหลวงพี่ โอ้นี่วันนี่วันน่ะนี่วันขายหลวงพี่
เอา
นี่นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนครับ ตอนนี้มีมี เอฟ ซี หลายคน คิ้วเฉียบแผงนะครับทำไม่แล้วครับผมนี่ครับ เหมือนเขาหลังเฮ็ดหลวงพี่ป่ะ
น่าสงสาร
เออ